อ๋อ
ผมไปด้วย
ตัวนี้สั่งมากี่ท่อนนะ
ตอนแรกสั่งมาสิบท่อนนี่นี่มันผมไปนับดูมันไม่ใช่สิบแล้วมันเลย
สิบท่อน โอ้โห สองสี่หก
อยู่นู่นสาม
แปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าท่อนเลยนะนี่
ครับ
ก็ เทตั้ง ตั้งแบบไว้แล้วเนาะ
ตั้งไปไปดู
โอเคโอเคนี่กำลังเทครับทางเข้าครับ เสร็จงามๆเก็บเก็บงามๆ เอาละตอนนี้งานของเราก็น่าจะ โอ้โหสุดยอด เราก็ถึงนั่นพอดี
ครับ ทีนี้อ่างอ่างอ่างตัวนี้
สุดยอดครับ ตอนนี้ยังไม่ยาเนาะ
ยังครับ
ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับเหลือก๊อกเหลือก๊อกน้ำแล้วก็สะดือ เดี๋ยวรออุปกรณ์นิดนึงนะครับก็คาดว่า น่าจะเสร็จอีกไม่นาน ตอนนี้ ดูแลเนาะ โดยช่างช่างอ้วนนะครับไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำครับอาบน้ำ หญิงติด ประตูเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำชายเหลือทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด อ๋อห้องน้ำหญิง นี่ก็จะเป็นแบบหม้อน้ำนะครับก็จะมีสองแบบครับ แบบหม้อน้ำแล้วก็แบบนั่งราบเฉยๆนะครับ ก็กำลังเทถนนทางเข้าครับ โดยทีมงานยกเหล็กขึ้นหน่อยเด้อ ยกเหล็กขึ้นหน่อยครับทีมงาน ของเรา วันนี้อัดเข้ามาเต็มที่เลยนะใช่ไหม เอาคนอัดเข้ามาเต็มที่เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ ให้เรียบร้อยกำลังทำความสะอาดครับ เคลียร์พื้นที่ นะครับล้างให้สะอาด เดี๋ยวเราก็จะส่งมอบงานนะครับ นี่เอาตัวนี้มันตกป่ะ
ตัวนี้ตกครับรอรอกาวร้อน
อุ้ย โอ้
เพราะกาวร้อนอยู่ตรงกล้อง
โอ้ อ๋อมันใช้กาวเหรอ
ครับผม
ใช้กาวโอ้ ต้องใช้กาวร้อนใช่ไหม
ถ้ามีปัญหาไหนไม่ดีเดี๋ยวน้องแก้ให้
ครับสุดยอดเลยครับ <laughs> นี่ เรียบร้อยเนาะ
ครับ
ประตูเรียบร้อยครับ นี้ห้องอาบน้ำชายครับเรียบร้อย
ห้องอาบน้ำชาย
อ่าน้ำน้ำไหลหรือยังครับ
ยังยังครับเพราะว่าอ่างน้ำมันยังไม่จบจุดไหลรั่ว
นี่ อ่างล้างหน้าแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือต่อก๊อกน้ำครับแล้วก็สะดือเนาะ
ครับ
สะดือ
ดูมันมี
โอเคตัวนี้ก็เหลือก๊อกน้ำ
แล้วก็จำจำพ่อเข้า
จำท่อเข้า ตอนนั้นว่ามัน พอไหมวันนี้
น่าจะพอเพราะว่ารวมรวมมาเลยเพราะว่ามันมีรถเล็กอีกเที่ยวหนึ่ง
ครับ ครับโอเคครับเราเด็กไปอีกเที่ยวนึง กระเบื้องเราก็เทแล้วเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วครับเหลือตัดชายหน่อยเดียวกับยาแนว
ตัดชายยาแนว
ครับ
ก็ จะเสร็จแล้วนะครับ งานก็วันนี้น่าจะเทเสร็จนะ
เทเสร็จ
เทเสร็จแล้วก็ ลงท่อนะ ลงท่อปรับพื้นที่เลย
เออลงท่อนี่
โอเคสำหรับคลิปนี้ พบกันเพียงแค่นี้ครับ